ครับผม สวัสดีครับผมช่างวันนะครับ วันนี้ก็ เอางาน ถังหน้า มาให้ดูหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ งานประมาณนี้นะครับ เจาะ เซาะร่อง ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ถังหน้านะครับ อันนี้เป็นไม้มะฮอกกานีนะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับ ได้สนใจนะครับ ก็ นี่นะครับ พานท้ายไม้นะครับช่องทางการติดต่อของช่างนะครับ โทรมาคุยมาปรึกษากันก่อนก็ได้นะครับ ต้องการแบบไหนสเปคชุดลมชุดนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายและจะชี้แจงให้ว่าต้องทำยังไงนะครับ วันนี้ขอลงคลิปสั้นๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะแพ็คส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้เดินทางไปชุมพรนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ